กับแว่นท็อปเจริญ
เตอร์อ่ารู้สึกไงบ้างโครงการนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ท็อปเจริญนะคะ จัดโครงการค่ะ ก็ลงพื้นที่ไปที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะคะ เพื่อให้สามเอ่อเพื่อให้พี่น้องค่ะชายแดนภาคใต้ค่ะ ได้มีโอกาสนะคะ ได้ตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นตา ซึ่งแบบโครงการนี้ฟรีค่ะ แล้วก็จะลงไปที่พื้นที่จริงเลย ซึ่งเขาบอกว่าจะไปในที่ที่เข้าถึงยาก แล้วก็สำหรับผู้ที่แบบไม่มีจริง ๆ เพราะว่าเอ่อการที่เหมือนดวงตาเรามองเห็นได้ไม่สดใส มันก็ลำบากต่อการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยเป็นความตั้งใจของท็อปเจริญค่ะที่อยากจะ
เบลล่าลงไปด้วยไหมคะลงในพื้นที่ด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ไปด้วยจะเป็นทางทางผู้เชี่ยวชาญค่ะที่ไปใช่
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้เขียนข้อความอวยพรด้วยส่ง
ใช่แต่ว่าได้เขียนได้เขียนข้อความเป็นแบบเหมือนเป็นกำลังใจค่ะส่งไปก็คือตัดแว่นให้เขาแล้วก็จะมีการ์ดอันเนี้ยคือแนบไปด้วยค่ะรวมถึงทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ใครก็เข้ามาเขียนให้กำลังใจ
อ่า เบลล่าเขียนอะไรส่งกำลังใจให้สามจังหวัด
ก็ประมาณว่าขอให้เออแว่นนี้ทำให้มีความสุขขึ้นค่ะแล้วก็ขอส่งพลังบวกขอส่งความรักค่ะแว่นอันใหม่จากท็อปเจริญ
ค่ะจริงๆค่ะแบบเราเคยมีประสบการณ์แบบไปสามจังหวัดไหมคะเบล
เออ
เคยไปค่ะก็เคยแบบสมัยก่อนก็มีถ่ายแบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีไป
ล่า ค่ะ อืม ประทับใจอะไรบ้างคะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ล้นรถ
คือแบบว่าเป็นอะไรที่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะก็ได้เห็นอะไรที่แบบเขาไม่ได้เห็นในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมจริงๆแล้วเนี่ยสามจังหวัดที่เบลล่ามีอาหารอร่อยมากๆที่เบลล่าชอบอะไรในสามจังหวัดล่ะคะ
อะไรนะ เบลชอบทานอาหารท้องถิ่นของทุกๆที่อยู่แล้วค่ะ
เออก็นี้ไปใช้ใช่ไหม
ค่ะ
อาหารใต้มันแซ่บๆอยู่แล
ใช่
เออ
ใช่แล้้ว
ว
อืม
เคยไปจนแบบเหมือนสุดสุดแดนอะไรอย่างเงี้ยก็เคยไปใช่ค่ะ
เออเลิศ
การที่แบบว่ามีเซเลบทำให้พื้นที่สามจังหวัดเปลี่ยนมุมมองได้หลายแบบอะไรเงี้ยพี่เบลล่ารู้สึกดีใจไหมคะที่เราได้ใช้ชื่อเสียงตรงนี้เปลี่ยนให้สามจังหวัดมันน่าไปน่าเที่ยวมากขึ้น
โอ้ก็ก็ก็อย่างที่ท่านแม่ทัพบอกค่ะว่าตอนนี้เศรษฐกิจคือดีขึ้นแล้วก็จากที่เบลเคยไปมาแบบนานแล้ว
ค่ะ
ก็โดนชวนเหมือนกันว่าแบบต้องไปดูนะตอนนี้คือแบบไม่เหมือนเดิมแล้วน่าเที่ยวมากๆ
อืมเบลฝากแล้วกันค่ะถึงแฟนๆชาวภาคชาวจังหวัดภาคใต้ที่แบบว่าเออ
ค่ะก็สำหรับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนนะคะที่อาจจะแบบว่าลำบากหรืออะไรอย่างนี้ค่ะทางทัพเจริญนะคะก็จะลุยเลยลุยไปถึงพื้นที่เลยนะคะเพื่อไปตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นให้ทุกคนค่ะก็ยังไงก็รอติดตามโครงการนี้ได้นะคะ
รอ
ล่าสุดเราก็บริจาคอีกหนึ่งแสนแบบเงียบๆเออเข้าโครงการอ่ะ
อืม อ่า
โอ้ยนานแล้วเหมือนกันนะคะ
เออเป็นยังไงบ้างคือเห็นผู้จัดการบอกว่าเราบริจาคถี่มาก
อ่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คือใครบอกบุญมามีโอกาสก็ทำแหละค่ะ
จริงๆเบล recheck ยังไงบ้างว่าเออเราอันนี้มัน
อืม
ว่าชัวร์ไหมอะไรยังไงไหม
สำคัญ
สำหรับถ้าถ้าเป็นยอดนี้จะเป็นทำให้โรงเรียนคุณแม่ค่ะซึ่งแบบน้องๆคือยังไม่มีสนามฟุตซอลกันเราก็เลยแบบเหมือนเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อืมอืม
อย่างทุกครั้งที่เราทำบุญนี่เราจะ recheck ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับเบล
ก็เช็คค่ะเช็คแล้วก็ก็ดูแหล่งที่แหล่งที่เขาเรียกว่าอะไรของบอกบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมีใครมีใครช่วยเช็คไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
จริงอย่าง
ก็ดูกันกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็กับแม่บุ๋มก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงอย่างช่วงนี้เองมันก็มีมิจฉาชีพเยอะนะในเรื่องการทำบุญเราเราดูแลเออระวัง
เออต้องต้องระวังไหมอ่ะ
กังวลไหมว่ากับการที่แอบอ้างมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองยังไงบ้าง
ก็ก็ค่อนข้างเช็คละเอียดอยู่เหมือนกันค่ะบางทีทำผ่านวัดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเข้ามาเยอะมากพอรู้ว่าเราแบบว่าชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เราสายบุญถ้าทำบุญมีเข้ามาติดต่อเยอะไหม
ก็จะเข้ามาทางผู้จัดการค่ะ
<laughs> บ่อยเลย
แต่ แต่แต่พี่บอยบอกว่าเข้ามาเบลออนเบลโอนตลอดเลย
พี่บอยพี่บอย
เออแต่ผู้จัดการบอกไม่รู้เรื่องเรื่อง
นะ
อ๋อ
เรื่องบุญ
เขาเขาบอกว่าเบลล่าโอนเก่
เออไม่ขาดเ
คน
ง
ลย
ฉ่ำมาก
ก็ก็เราเห็นว่าตัวเราแบบเหมือนมีกำลังแหละเออเราก็อยากจะแบบช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้เพราะนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายของตัวเบลด้วยแหละคือแบบมีทรัพย์คือเพื่อแบบส่งต่ออยู่แล้วก็ช่วยเหลือ
ก็คือแบ่งปัน
ก็ทำหลากหลายค่ะทำทั้งวัดโรงพยาบาลทำกับโรงเรียนทำกับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วกรณีที่เคยมีคนมาขอความช่วยเหลือในไอจีบ้างไหมครับ
ของเบลเบลจะไม่ค่อยเห็นแต่ส่วนมากจะผ่านผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแหละมากกว่า
เออจริงๆเบลเบลเคยตั้งเป้าไหมว่าปีหนึ่งเราอยากจะทำบุญแบบให้ได้มากขนาดไหนหรืออะไร
คือไม่ได้ limit เออไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้มีเลย
limit
ไม่เพราะว่าเพราะอย่างบางคนบอกว่าอ่ะสมมติเกิดได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จะแบ่งเป็น
แม่จ๋า
อ่ะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า
ไม่มีเลยไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยค่ะ
เออ
อืมก็แล้วแต่ความสะดวกเราเห็นแบบอ่าตรงนี้น่า
คืออยากทำแล้ว
ใช่
ทำก็ทำ
ใช่
เพราะที่ผ่านมาเราบุญใหญ่หมดเลยนะ ทั้งสร้างวัดทั้งสร้างยอดเจดีย์อะไร
ใช่ คือลองนับนับกันดูกับคุณแม่เล่นๆที่เป็นแบบเจ้าภาพร่วมกฐินปีที่แล้วก็หกสิบแปดได้มั้ง
โอ้โห
หกสิบแปด
วัด
วัดอ๋อนึกว่าหก
ใช่ค่ะ
ภายในกี่ปี
สิบแปดล้าน
กี่ล้านเบลเคยนับเป็นจำนวนเงินไหมว่ามัน
ปีที่แล้ว
ต่อ
กี่
ไม่ได้
ปีอะที่
ล้าน
นับค่ะเพราะว่าเราแบบเหมือน
ไม่ทำเลย
ทำบุญ
ทำด้วยใจ
เราทำด้วยด้วยใจบริสุทธิ์ใช่
ใจ
อย่างนี้แสดงว่าก็ต้องเหนือกว่าคำว่าประธานแล้วล่ะ
คืออะไร
เหนือกว่าคำว่าประธานแล้วอะ
ประธาน วี ไอ พี
<laughs> ก็เท่าที่มีมีโอกาส
จริงๆพอทำบุญแล้วเราอธิษฐานอะไรส่วนมากที่เบลอะ
เออ แล้วขออะไรเออ
คือไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษส่วนมากก็จะจบแบบแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ขออะไรแบบสักเท่าไหร่ก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคนดี
อืม อืม
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้มาสายบุญเลย
ถ้ามันส่งผลนะ แบบ
เออใช่ก็ทำแล้วสบายใจ
อ่ะนะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดมัน
พี่ปุ้ยไอ้ก็พี่ปุ้ยถามว่าแล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตบ้างทำบุญใช่ไหม
ใจมาก
พี่ปุ้ยถาม
มันก็มันก็เป็นการเหมือนสละอย่างหนึ่งนะคะการทำบุญมันมีหลายแบบเนาะมันมีทั้งแบบลงแรงลงเงินหรือว่าแค่แบบอนุโมทนาก็ได้บุญแล้ว
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดมีเขาเหมือนเป็นโรงงานที่รับทำซิลิโคนเนาะแล้วมันมีชื่อเราไปอยู่หน้ากล่องด้วยเป็นแบบจมูกทรงเบล
เออ เป็นจมูกทรง
จมูกทรงเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่า เออแล้วมันเป็นซิลิโคนแบบที่แบบไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกไงบ้างคะจมูกทรงเบลล่าค่ะเป็นเหตุ
<laughs> อุ้ยต้องดูกันดีๆนะคะเรื่องถ้าถ้าจะทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูสถานที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะคะก็การการทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นมันไม่ผิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องแบบ recheck ให้ดีๆเพราะมันก็เป็นเรื่องของแบบ ความปลอดภัยเนาะ
อืม
จริงๆเรากังวลใจไหมเพราะแบบหน้าข่าวมันก็มีชื่อเราไปเอี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นรุ่นเรา
ยังไม่เห็นข่าวเลย
เป็นรุ่นเรารุ่นเบลล่า
เออ
<laughs>
แบบ
เออเออซีรีส์
ถือว่าเออเขาก็ชมเราละกัน
เออ
เออ
รู้สึกไงบางคนเขาหลงเชื่อไปว่าเออ
ค่ะแต่ว่ายังไงดูดีๆนะคะ
ทำแล้วจะได้ทรง
ทำแล้วจะเหมือน
ทำแล้วเหมือนทรงกับเบลล่า
แต่ว่าพอทำไปแล้วมัน มันมีผลข้างเคียงอย่างเน่าหรือว่าอะไรเงี้ยตรงนี้เบลกังวลแทนเขามา
อืม
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้หายไวๆค่ะ
เป็นกำลัง
เออ
เอออ่ะในส่วนของเราเองเวลามีคนแบบไปทำศัลยกรรมแล้วเอาบล็อกหน้าเราไป
เออ
เอาบ้าหน้าเราไปบล็อกหน้า
อยากสวยเหมือนเบลล่าเราเราดีใจไหม
ก็ต้องดีใจค่ะ เพราะว่านั่นคือเป็นการชื่นชมอย่างหนึ่งเขาอยากมีหน้าเหมือนเราก็โอเค
เออ อ่า
เออ
ค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วทุกคนก็สวยได้ในแบบของตัวเองแหละ
เออสิ
ขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
อ่ะจริงจริง
ฉีดยาแล้วขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
ถ้าแบบเรามั่นใจที่จะไม่ทำอะไรเลย เราก็แบบต้องยืนกรานว่าแบบก็ทำไมก็ฉัน
เออ
เออ
เกิดมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าถ้าทำแล้วสวยขึ้นเราไม่ได้ไปทำบนหน้าใครเราทำบนหน้าเรา
เออ เออ
เออ รู้สึกไงว่าหน้าเราเป็นบล็อกยอดฮิตคะ
เออ
ขอบพระคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ศึกษาเออดูข้อมูลดีๆนะคะ
อืมอย่าไปหลงเชื่อแค่ราคาถูกเนาะ
เออใช่ ห้าพันอ่ะ
เออบอกหน่อยว่าอย่าไปหลงเชื่อนะ
เออ อย่าอย่าหลงเชื่อง่าย ๆนะคะ ราคาถูกโอ้น่ากลัวนะคะ
มันถูกปะ
อืม กลัวกลัวกลัวไหมคะเวลาที่คนแบบเอาหน้าเราไปทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวแบบน่าจะเหมือนเราคนทำผิดทำถูกอย่างเงี้ย
อ่ะ
น่าจะเหมือนเรา
กลัวว่าน่าจะเหมือนเราเหรอ
กลายกลายเป็นแบบหน้าโหล
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เราว่าอาจจะน่าตื่นเต้นนะ
เออ
มีคนหน้าเหมือนเราหลาย ๆคน
เจอเบลล่าหลายคนเนี่ยคนนั้นก็หน้าเหมือนเบลล่า
เออ
โอ้ เอาเลย
ฝาแฝด
แต่ก็คือซื้อซิลิโคนซื้อซิลิโคนจากกล่องนั้นมา
เคยเจอเคยเคยเคยเจอคนหน้าเหมือนเหมือนหรือยังคะในชีวิตเรา
ไม่เคยนะไม่
ลองหันทางซ้ายดูลองหัน
เราหันทางโน้น
ค่อย
ลองหันทางซ้ายดู
ดูค่ะเออ
นี่นี่
อ่าอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใกล้วาเลนไทน์แล้วครับปีนี้เป็นยังไงบ้างครับวาเลนไทน์
เออ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ น่าจะเป็นหนึ่งวันทำงานค่
เออ อืม
มีมีงานแล้ว
ะ ก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีหรือเปล่าผมถามผู้จัดการดิ
ไม่ใช่งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรมาเออสักพักหนึ่งแล้วแหละ ที่จริงแล้วอ่ะมันก็เป็นแบบวันวันหนึ่ง
หัวเราะ
อืม
พี่พลอยหัวเราะ
หัวเราะดังด้วย
ก็เรียกว่า
ต้องพลอยหัวเราะดังด้วย
แต่ว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะวาเลนไทน์อ่ะเป็นโควิดพอด
อ๋
ีเอ
อ่า
อ
อเราก็แบบเหมือนได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้ส่วนตัว
อันนี้กำลังเป็นเหมือนกัน
เออ
ค่ะที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวปีนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ปีนี้มันมีวางแผนอะไรยังไงไหมฮะจะไปไหนหรือจะมีการซื้อดอกไม้อะไรให้ตัวเองหรือเปล่าเลย
ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอก
ทำสองงานเขาบอกมีสองงาน
จริงเหรอ
เอ้า
อ่ะ
เอา
บอกมาเลยว่างานมีสองงาน
งานสองงานไปเลย
เออ
เออ
ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอกเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ละ
จริง
โอ้
มั้ง
ว้าย
หรือมีคนซื้อให้หรือมีคนซื้อให้
สวยมาก
แฟนคลับ
เออแต่ก็ไม่เหงาใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ไม่เหงาค่ะ
เออ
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 คนรอบข้างคือแบบเติมเต็มความรัก
เออ
ได้ดีมากๆอยู่แล้ว
อืม
แบบครอบครัวเพื่อนฝูง หรือว่าจะแบบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะปีปีนี้ถ้าเป็นร้านลงรูปดอกไม้คือใช่ไหมครับคนนี้
หมายถึงว่าใครซื้อมาให้
เออว่าคนที่ใช่
ถ้าไม่ใช่แฟนคลับแล้วก็ซื้อให้ตัวเองอ่ะบอกคำตอบ
อ่า
เอาเป็นว่าให้ไปเดาเอา
กรรมการ
ว้า
แสดงว่าเตรียมลง
พูดให้ดูมีปริศนา
ว
ไม่มีอะไรเลยแม่
แสดงว่าเตรียมลงแล้วเดี๋ยวเตรียมลงแน่
แต่เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
นี่พี่ปุ้ยบอกว่าเตรียมพาดหัวแล้วว่าเบลล่าไม่โสดแล้ว
จริงปะเนี่ย
อ่ะตกลงจะสดไหมคะ
ยังโสดค่ะ
สนิทสนิทไหมคะ
สนิทค่ะ
เออ
แน่นะคะ
แน่ค่ะ
แต่เราดูดอกไม้เนาะ
รอดูก็ได้ค่ะ
เออ
ใครจะส่งมาก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ก็ส่งมาได้ค่ะ
เออ
ไม่รู้จะตอบ ว่าอะไรต่อ
โอเคนะ
อ่าโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถึงเวลา วาย ทู เค insert แล้วค่ะ
ทำไมอยากไว้โอเค
เวลา วาย ทู เค เลย
เอาไว้ชุบเคเป็นเริ่มแบบฉ่ำค่ะ เนี่ย
โอ้ยเขิน
อ่ะคุณเบลก็มีนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณเบลวะอ่ะทางโน้นกันมา ให้เสร็จกัน
ลองดูลองดูลองดู
เอา วาย ทู เค ทางนี้ต่อค่ะเบลล่าค่ะ วาย ทู หน่อย วาย ทู หน่อย วาย ทู หน่อยเธอ เออ สวย จริงๆมันต้องแลบลิ้นด้วยนะ เออ ได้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  ได้ได้
ได้นะ
อ่ะ
รอลุ้นดอกไม้แล้วมันน่าไง
เออ
อ่ะมาทูเคแล้วพี่เออ
อ่าเบลพี่ด้วยลูกอ่ะนะหนึ่งแล้วก็
อันนั้นต้า
ไม่ได้ถามนะตีถาม อ่ะนะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่า อาเบลขอทีวีด้วยนะคะมองเออ
ทำไมเบลจะทีวีเหรอ
อ่ะเบลเบลกล้องนี้ทีนึงเบลเบลกล้องนี้ เบลขา
เบลหันทางนี้หน่อยลูกเข้าเขา
เคสชมพู
เบลกล้องป้าหน่อย อ่ะสุดท้ายทางนี้ทางนี้เบล
พลอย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 จะไปฝั่งนู้นมั้ย
อะไรนะ
เบลล่าใส่แมสดำสวยมากดูสิหน้าเหมือนเบลล่าปะ
ซิลิโคนทรงเบลล่าค่ะ
อันนี้ห้าสิบเหมือนกัน
ตรงนี้หน่อยจ้าตรงนี้นะ
น้องทีวีด้วยค่ะ
แบวหน่อยวิดีโอค่ะ
อุ้ย